สวัสดีครับ ผมเจน XCMG OCR Thailand นะครับ ขออนุญาตแนะนำรถ ผลิตภัณฑ์รถ XC เก้าห้าแปด ที เอส นะครับ เป็นรถขนาด สองร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ เนี่ยบุ้งกีสามคิวนะครับ ใช้ตักดินหินทรายได้นะครับ รุ่นนี้จะมี สอง รุ่นนะครับ ถ้าเป็นแขนสั้นนี่ สี่จุดหนึ่ง เมตรนะครับ แขนยาวนี่อยู่ที่ ห้าจุดห้า เมตรเลย บุ้งกีห้าคิวเลย ตักสินค้าทางการเกษตรได้สบายนะครับ ส่วนตัวนี้ออกแบบไว้สำหรับเหมือง บ่อดินหินทรายที่ธุรกิจใหญ่ๆทำธุรกิจใหญ่ๆ ตัวนี้เวทน้ำหนักอยู่ที่ สิบเจ็ด จุดห้า ตันนะครับ นี่แหละฮะหนักนะครับ ก็บุ้งกีใหญ่เลย สามคิว รุ่น เก้า ห้าแปด นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ต่อกันไปเลยนะครับ ตัวนี้ XC เก้าหกแปด ที เอส นะครับ ก็งานหนักเพิ่มขึ้น ตัวนี้น้ำหนักประมาณ สิบแปด สิบเก้า ตัน นี่แหละ ก็เฉพาะล้อก็สูงประมาณ หนึ่งร้อย หกสิบ นะครับ ส่วนสูงนี่แหละ ก็เป็นฝูง รถตักขนาดใหญ่ที่ใช้ในเหมือง ที่ใช้ในธุรกิจ นี่ฮะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปชม เข้าซอกนิดนึง นี่ฮะ ท่านใดสนใจนะครับ รถตักประเภทนี้โทรมาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่าน ทั่วฟ้าเมืองไทย ไม่ว่าจะเป็นรถตัก หนึ่ง คิวสำหรับดินหินทรายจนถึง ห้า คิว ดินหินทรายนะครับ หนึ่ง คิวสำหรับสินค้าการเกษตรถึง เจ็ด คิวสำหรับสินค้าทางการเกษตร ติดต่อผมมาได้ทุก ช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น YouTube เบอร์นะครับ เซฟเบอร์ขึ้นไลน์ ติดต่อผมมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิป ดูตูดใหญ่เลยครับนี่แหละ ผมเจน XCMG ผู้ดูแลและก็จำหน่าย ผลิตภัณฑ์ของ XCMG สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ และบอกตรงๆว่าทั่วฟ้าเมืองไทยด้วยนะครับ ท่านใดพร้อมเอกสารพร้อม ของเราไม่ยุ่งยากเราสามารถจัดไฟแนนซ์เองได้ หรือท่านมีไฟแนนซ์หรือซื้อสด เราจัดโปรโมชั่นในพิเศษนะครับ นี่แหละ ก็ท่านใดมองหารถตักขนาดใหญ่อยู่เหมืองใหญ่ๆ ติดต่อผมมาได้เลย ตัวนี้เป็นรถตัก XC เก้าหกแปด ที เอส นะครับ นี่ฮะ เป็นบุ้งกีขนาด ห้า คิว หรือ เจ็ด คิว ไปเลยนะครับ ผมมองนี่นี่นี่ฮะใหญ่ครับ สังเกตได้ ผมยืนนี่บุ้งกีนี่ส่วนสูงจากพื้นจุดนี้จนถึงจุดนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นี่นะ ก็ท่านใดมองหารถตักไม่ว่าจะเป็นเล็ก ใหญ่ กลาง หรือผลิตภัณฑ์อื่นใดของ XCMG ที่ใช้ในธุรกิจของท่าน ติดต่อผมมาได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สอง สี่ หก ผมเจน XCMG OCR Thailand ยินดีให้ข้อมูลสำหรับทุกท่านทั่วฟ้าเมืองไทย คลิปนี้ขอบคุณมากครับผม